กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้มาพบกับผมนะครับผมก็วันนี้นะผมเป็นคลิปพูดไปเรื่อยนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของดาวรุ่งอะคาเดมี่สโมสรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นผมขอพูดถึงเรื่องเมื่อคืนก่อนนะครับใช่ก็เมื่อคืนเนี่ยผมนอนประมาณอ่าสามทุ่มนะครับผมแล้วก็หลับสบายนะครับใช่ตื่นมาประมาณเก้าโมงนะครับแห่นะครับไม่ใช่ ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะผมก็คือเรื่องของยูโรนั่นแหละครับ สองพันยี่สิบ เนาะเมื่อคืนเนี่ยมันมีคู่หนึ่งก็คือเดนมาร์กเจอกับฟินแลนด์นะครับใช่แล้วก็คริสเตียนอีริกเซนนะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมคือคริสเตียนอีริกเซนเนี่ยเขาได้รับการกระทบกระเทือนนะครับที่ศีรษะนะครับผมแล้วก็เหมือนหมดสติไปนะครับแล้วก็เข้าโรงพยาบาลนะครับใช่แต่ว่าตอนนี้คือฟื้นแล้วแล้วก็ทุกอย่างค่อนข้างดีนะครับผมใช่ก็คือปลอดภัยแล้วนะครับผมก็ขอเอ่อขอให้คริสเตียนอีริกเซนเนี่ยครับผมแบบว่าหายไวๆนะครับแล้วก็แบบว่ากลับมาเล่นฟุตบอลได้ไวๆนะครับผมโอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับดาวรุ่งอะคาเดมี่สโมสรเนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าเราพูดถึงเมนยูเนี่ยเราก็คงคิดถึงพวกแบบว่า Class of เก้าสิบสองนะครับใช่ไม่ว่าจะเป็นแบบพอสโคแกรี่เนวิลอ่าเบคแฮม ไรอันกิกหรือว่าแบบนิกกี้บัตอะไรประมาณเนี้ยนะครับนี่คือดาวรุ่งอะคาเดมี่สโมสรที่แบบว่าเป็น Class of เก้าสิบสองยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับยุคป่าเฟอร์กี้ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าทำให้แมนยูประสบความสำเร็จอะไรเยอะแยะเลยนะครับใช่แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงยุคปัจจุบันกันนะครับ ยุคของโอเล่กุนนาร์โซชาของเรานี่แหละนะครับว่ามีดาวรุ่งคนไหนบ้างนะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมขอแบ่งเป็นสองชุดนะคุณผู้ชมชุดแรกเนี่ยเป็นชุดที่เขาแบบขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วแบบว่าปีสองปีสามปีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกรีนวูดตวนเซเบ้แบรนดอนวิลเลียมแม็กโทมิเน่อะไรแบบนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ชุดสองเนี่ยจะเป็นแบบว่านักเตะที่แบบว่าเพิ่งขึ้นมาปีเนี้ยสดๆร้อนๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าฮันนิบาลเมสตรีโชล่าชอริเทลี่แอนโทนีเลนกาแล้วก็วิลเลียมฟิชนะครับ ใช่ ส่วนอย่างมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยคุณผู้ชมผมอาจจะยังไม่พูดถึงเพราะว่าเหมือนขึ้นมานานแล้วนะครับใช่ขึ้นมานานแล้วแล้วก็ถึงอายุยังเป็นดาวรุ่งอยู่แต่เขาค่อนข้างเป็น senior ในทีมแล้วนะนะครับเป็นค่อนข้างแบบเป็นลูกพี่แล้วอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าอีกคนนึงเนี่ยคืออามัดเยลโล่ที่เขาไม่ได้เป็นดาวรุ่งสโมสรแบบแท้ๆนะครับใช่แต่ว่าเขาก็แบบว่าโดนซื้อตัวมาอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งสโมสรแหละแต่ว่าไม่ได้แบบ academy แบบแท้ๆคุณผู้ชมใช่ไม่ได้แบบว่าตั้งแต่เด็กตั้งแต่เจ็ดขวบเลยแบบนั้นนะครับผมเนาะโอเคครับ มาเริ่มกันที่คนแรกนะครับผมก็คือ ดีเฮนเดอร์สันนะครับใช่ก็คือดีเฮนเดอร์สันเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะแบบไว้ชุดแรกหรือชุดสองดีนะครับเพราะว่าดีเฮนเดอร์สันเนี่ยคือถ้าดูอายุเขาหรือว่าอะไรเนี่ยคือเหมือนเขาขึ้นมานานแล้วนะแต่ว่าเขาเพิ่งได้เล่น กับแมนยูเนี่ยก็คือปีนี้เป็นปีแรกเพราะว่าโดนปล่อยยืมตัวนะครับใช่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไว้ชุดแรกหรือชุดสองดีผมก็เลยอ่ะเอามาก่อนเลยแล้วกันนะครับดีเฮนเดอร์สันเนาะดีเฮนเดอร์สันปีนี้ได้ขึ้นชุดใหญ่แบบเต็มตัวเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็แย่งตำแหน่งกับ ดี เค อาร์ เลยนะครับใช่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับไม่ได้เป็นมือสองธรรมดาแบบแย่งตำแหน่งกับ ดี เค อาร์ เลยนะครับเนาะ ใช่ดีเฮนเดอร์สันเนี่ยคือถ้าเอาแบบว่าสิ่งที่เขาดีเนี่ยดีกว่า ดี เค อาร์ นะครับผมคือเรื่องของแบบว่าการรับลูกกลางอากาศพวกเรื่องการสั่งการนะครับแล้วก็ดีเฮนเดอร์สันเนี่ยเอาจริงเป็นคนที่เตะเปิดบอลค่อนข้างดีนะนะครับใช่ก็นั่นแหละครับผมใช้เท้าเลยถือว่าใช้ได้อยู่สำหรับดีเฮนเดอร์สันเนาะส่วนสิ่งที่ดีไม่เท่า ดี เค อาร์ นะครับผมเนาะก็คือเรื่องของแต่ว่าการเซฟนะครับใช่แบบว่าเซฟเซฟลูกยากๆอ่ะคุณผู้ชมใช่แบบว่าปฏิกิริยาความเร็วแบบว่าเซฟอะไรแบบนี้นะครับ ดี เค อาร์ แบบว่าสุดยอดนะครับเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เค อาร์ แบบดีมากๆนะคุณผู้ชมใช่ดีเฮนเดอร์สันนี่คือแบบสู้ไม่ได้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ ดี เค อาร์ แบบ คือ ดี เค อาร์ เขาแบบว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งเรื่องนี้เขาอาจจะแบบว่ารับลูกอากาศแบบเซฟจุดโทษไม่เก่งใช่ไหมเออ ดี เค อาร์ แต่สิ่งที่เขาให้เขาเป็นผู้รักษาประตูที่เท่มากๆได้คือเรื่องเนี้ยนะครับเรื่องปฏิกิริยาเรื่องแบบการเซฟแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้นะครับ ใช่เป็นสิ่งที่ ดี เค อาร์ เทพนะครับผมใช่ก็ดูกันต่อไปครับว่าดีเฮนเดอร์สันจะได้เป็นมือหนึ่งไหมหรือว่าจะเป็นยังไง ดี เค อาร์ จะอนาคตเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผมโอเคครับ ไปกันต่ออันนี้มาที่ชุดแรกก่อนนะครับชุดแรกของผมก็คือเป็นชุดที่ขึ้นมาก่อนนะครับก่อนหน้านี้เนาะเราเริ่มจากคนแรกเลยก็คือตวนเซเบ้ก่อนแล้วกันนะครับใช่ตวนเซเบ้เนี่ยนะครับเป็นกองหลังที่ถือว่าเก่งนะผมคิดว่าตวนเซเบ้เป็นกองหลังที่ค่อนข้างมีพรสวรรค์อยู่แล้วก็เป็นกองหลังที่เล่นดีนะครับคือเป็นกองหลังแบบว่าเป็นกองหลังที่เล่นดีเลยแหละนะครับใช่เป็นกองหลังแบบว่าแล้วแบบเขาค่อนข้างครบเครื่องนะไม่ว่าจะแบบว่าเข้าสกัดก็ดีนะครับผมประกบตัวอะไรดีบังบอลดีอะไรหลายๆอย่างนะครับใช่ถือว่าตัวเซเบ้เนี่ยค่อนข้างแบบว่าดีเลยนะครับแล้วก็ดีมาหลายแบบหลายปีแล้วนะจริงๆอ่ะตัวเซเบ้นะครับใช่ตัวเซเบ้เนี่ยผมเห็นว่าดีครั้งแรกนะก็คือผมเริ่มดูอุ่นเครื่องตอนนั้นยุคโอเล่แล้วนะครับใช่ตัวเซเบ้วันนั้นเล่นดีมากแต่ว่าก็แบบเหมือนมีเจ็บไปนะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งที่แบบเล่นดีสุดๆเลยอ่ะเล่นดีมากๆเลยก็คือนัดที่เจอปารีสที่เราชนะได้ สองหนึ่ง นะครับนัดนั้นคือแบบว่าแบบเก็บเอ็มบัปเป้หายไปเลยอ่ะคุณผู้ชมนั่นแหละนัดนั้นคือตัวเซเบ้เล่นดีแบบมากๆนะครับ เนาะแล้วก็ คือแล้วก็เหมือนแบบมีช่วงที่แบบว่าเขาทำเข้าประตูตัวเองบ้างอะไรนัดที่เจอเลสเตอร์ใช่ไหมโดนวาร์ดี้ยิงแฉลบตอนนั้นแล้วก็มีนัดที่แบบว่าแพ้เชฟฟิลด์นั้นนั้นอ่ะที่แบบว่าแบบพลิกล็อกมากๆเลยแต่ตัวเซเบ้ก็ไปแฉลบแบบเนี้ยทำให้เหมือนความมั่นใจหายไปพักหนึ่งแต่พอแม็กไวร์เจ็บเท่านั้นแหละคุณผู้ชมตัวเซเบ้ได้โอกาสนะครับผมแล้วก็ช่วงที่แบบว่าต้องพักตัวช่วงแบบนัดที่เจอเลสเตอร์ครั้งที่สองอ่ะแล้วก็นัดที่แบบต้องพักตัวตัวเซเบ้ได้ลงแล้วก็ทำได้ดีแล้วผมแล้วแล้วก็แบบว่า มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับตัวเซเบ้ผมชอบมากๆเลยนะคุณผู้ชมใช่ก็ถือว่าแบบว่าเป็นนักเตะที่เก่งผมพูดเลยแต่ว่าต้องแบบว่าพัฒนากันต่อไปนะผมใช่ก็แบบว่าดีครับดีตัวเซเบ้นะครับผมโอเคไปกันต่อครับผมที่เมสันกรีนวูดนะครับเมสันกรีนวูดคนนี้ก็ขึ้นมาได้สักสองปีได้แล้วนะครับใช่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับผมแบบเก่งมากๆครับผมใช่อย่างกับโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับเนาะคือแบบว่ายิงคมแบบว่ามากๆนะครับใช่จุดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของยิงคมนะครับ เนาะแล้วก็เล่นได้ทั้งปีกขวาทั้งกองหน้านะครับใช่แต่ว่าจะได้เล่นปีกขวามากกว่าแต่เอาจริงๆวูดเขาชอบเล่นกองหน้านะใช่นะครับเนาะก็แบบว่าคุณสมบัติเขาก็แบบเป็นได้ทั้งปีกขวาทั้งกองหน้าแหละคุณผู้ชมความเร็วเนี่ยคือความเร็วเขามีแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าโดดเด่นขนาดนั้นอ่ะคุณผู้ชมคือเขาคือถ้าสมมติให้วิ่งแข่งอ่ะคือกรีนวูดก็วิ่งเร็วมากๆแต่ว่าการเลี้ยงบอลอะไรแบบเนี้ยนะครับใช่เขาอาจจะไม่ได้คนที่แบบเลี้ยงบอลแบบวิ่งเลี้ยงบอลแทงแบบเคลื่อนไปเข้าใจปะแต่ว่าแบบเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเลี้ยงแล้วก็แบบว่าเทคนิคดีแล้วก็ล็อกแล้วก็ยิงแบบเนี้ยคุณผู้ชมก็นั่นแหละคิดถึงโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับกรีนวูดผลงานก็ดีนะครับใช่ยิงได้เยอะนะครับแล้วก็ เป็นนักเตะที่พรสวรรค์ดีมากๆนะผมชอบมากๆนะเมสันกรีนวูดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมีช่วงนึงอ่ะช่วงที่แบบว่าเรื่องอ่าวัยรุ่นไอซ์แลนด์ตอนนั้นอ่ะคุณผู้ชมที่แบบไปกับฟิลโฟเดนอ่ะช่วงนั้นก็ทำให้ความมั่นใจหายไปเหมือนกันนะครับแล้วก็โดนสื่อเอาเรื่องไอ้แก๊สหัวเราะที่แบบนานและไปหลายปีแล้วแต่มันเอามาลงตอนนี้พอดีเลยแบบเนี้ยแบบความมั่นใจหายไปเยอะนะครับแต่พอแบบช่วงหลังฤดูกาลช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยเออกลับมาก็ถือว่าดีมากๆสำหรับเมสันกรีนวูดนะครับผมโอเค ไปกันต่อที่แบรนดอนวิลเลียมนะครับแบรนดอนวิลเลียมเนี่ยก็ถือว่าเอ่อค่อนข้างที่จะ ดีอยู่มั้งนะครับผมไม่รู้เหมือนกันคือแบรนดอนวิลเลียมเนี่ยเขาช่วงแรกอะช่วงแรกที่เหมือนว่าลุคชอฟอร์มไม่ดีอะไรแบบเนี้ยแบรนดอนวิลเลียมมาแย่งตำแหน่งได้เลยนะแล้วก็ถือว่าเล่นดูดีอยู่แบบว่าเกมรุกอะไรอะดีแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องปรับปรุงคือเรื่องแบบเปิดบอลอะไรแบบเนี้ยอาจจะเพราะว่าเขาถนัดขวาแต่มาอยู่เท้าซ้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายมาเป็นเล่นแบ็คซ้ายแต่ถนัดขวาทำให้แบบเวลาเปิดมันต้องล็อกแล้วก็ค่อยเปิดอะไรแบบนี้นะครับ เรื่องเปิดต้องพัฒนาอีกเรื่องนึงที่ต้องพัฒนาคือเรื่องของเกมรับนะแบรนดอนวิลเลียมค่อนข้างเกมรับค่อนข้างรั่วอยู่นะครับใช่พอมาฤดูกาลนี้ก็มาเล่นแบ็คขวานะครับเป็นแบบว่า backup ของวานบิสซาก้านะครับ ใช่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเหมือนกันนะแบรนดอนวิลเลียมเนี่ยเพราะว่าแบบว่าเหมือนแบบคนเขาก็แบบว่าไม่ค่อยชอบแบรนดอนวิลเลียมแบบฟอร์มอะไรแบบว่าเกมรับอ่ะเออเรื่องของเกมรับเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่แบบแบรนดอนวิลเลียมต้องพัฒนานะครับใช่ก็แบบว่ามีข่าวกับแคนทริปเปียอะไรแบบเนี้ยนะครับถ้าทริปเปียมาก็คือแบบแบรนดอนวิลเลียมก็คงต้องแบบย้ายอะไรแบบนี้นะนะครับผมผู้ชมก็ได้ครับประมาณนี้สำหรับแบรนดอนวิลเลียมนะครับผมให้กำลังใจนะผมชอบอยู่แบรนดอนวิลเลียมเป็นคนที่แบบค่อนข้างขยันนะแบบใจสู้อยู่นะเออผมดูการเล่นของเขาอะนะครับผม คนต่อไปคือสกอตแม็กโทมิเน่นะครับสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับดีมากๆเลยแหละเอาจริงสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยคุณผู้ชมครับคือแบบว่าช่วงแรกๆที่ขึ้นมาเนี่ยคือแบบว่าแบบแบบ เข้าใจว่าคุณผู้ชมคือแบบว่าพลังงานแล้วก็แบบว่าแบบว่า ช่วงนั้นกองกลางเราก็ค่อนข้างขาดอยู่ด้วยคุณผู้ชมใช่แม็กโทมิเน่มาก็คือแบบว่าดีเลยแหละนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับพอมาคู่เฟสเนี่ยเกมรับดีมากๆนะครับดีแบบดีมากๆเลยแม็กโทมิเน่คู่เฟสเนี่ยแต่การออกบอลนะครับใช่แล้วก็แม็กโทมิเน่เนี่ยเขาเป็นคนที่ออกบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเวลาแบบเห็นแบบข้างหน้าช่องเปิดแบบนี้แต่ก็แปะออกข้างให้วานบิซาก้าแบบเนี้ยนะครับนี่เป็นสิ่งที่แม็กโทมิเน่ต้องพัฒนานะครับ ใช่ แต่ว่าแม็กโทมิเน่คนที่ยิงดีนะไม่ว่าจะแบบลูกโหม่งยิงไกลยิงอะไรนะถือว่าเป็นคนที่ยิงได้ค่อนข้างดีครับสำหรับสกอตแม็กโทมิเน่เนาะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับสกอตแม็กโทมิเน่นะครับผมเรามากันต่อนะที่ชุดที่สองที่เพิ่งขึ้นมาปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะผมเป็นที่ผมตั้งชื่อว่าเป็น Class of twenty-one นะเออนัดเจอวูลแฮมตันนะเออผมแบบชอบมากเลยนะผู้ชมนัดนั้นผมคือแบบผมพูดเยอะมากเลยโอเคเรามาเริ่มจากคนแรกเลยนะครับผมก็เป็นแอนโทนีเอลันกาแล้วกันเนาะเพราะว่าคนนี้ฟอร์มโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ายิงได้หนึ่งประตูเนาะนัดที่เจอกับวูลแฮมตันนะครับโชล่าไอไม่ใช่โชล่าจะพูดโชล่าชอริเทเด แอนโทนีเอลันกาเนี่ยผมลงตัวจริงสองนัดนะในพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือนัดแรกเนี่ยก็คือนัดที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับคุณผู้ชมที่แพ้เนาะแล้วก็นัดที่สองเนี่ยก็คือนัดที่เจอกับอ่าวูลแฮมตันนะครับ ใช่ซึ่งแอนโทนีเอลันกาเนี่ยคือผมดูอ่ะเขาค่อนข้างมีความเร็ววิ่งเร็วมากๆนะครับใช่แต่ว่าเรื่องเทคนิคอะไรเนี่ยเทคนิคก็ดีแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นแล้วก็ด้วยความที่เขาร่างกายยังไม่ได้แบบว่าแข็งแรงสู้กับนักเตะพรีเมียร์ลีกได้ขนาดนั้นยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับก็เลยอาจจะแบบว่าเรื่องแบบเล่นริมเส้นอะไรจะไม่ดีแต่ว่าแน่นอนครับลูกโหม่งอะไรเป็นอะไรที่คมมากๆนะคุณผู้ชมครับใช่แบบว่ายิงอะไรแบบว่าค่อนข้างดีเลยแหละนะครับลูกที่โหม่งใส่วูลแฮมตันนะลูกนั้นดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เหมือนเขาไปเล่นให้ทีมชาติสวีเดนมั้งนะครับชุด ยู ยี่สิบเอ็ดหรือไงนี่แหละนะครับใช่ก็เหมือนอีเลนกาเนี่ยก็ยิงแบบนั้นได้อีกอะก็คือแบบว่าค่อนข้างเป็นคนที่โหม่งเก่งนะครับ ใช่ผมชอบนะแอนโทนีเอเลนกานะครับเป็นอะไรที่แบบว่าเออแล้วเขาก็แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบมีความพยายามอยู่นะครับสำหรับแอนโทนีเอเลนกาเนาะโอเคครับไปคนต่อไปผมเอาเป็นโชล่าชอริทิเร่แล้วกันนะครับโชล่าชอริทิเร่เนี่ยขึ้นมาก่อนแอนโทนีเอเลนกาอีกนะผมชมก็คือแบบว่าขึ้นมาช่วงนั้นที่บ็อกบาเจ็บอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเหมือนแบบว่า squad นักเตะนะครับตัวสำรองอ่ะมันว่างโซชาก็เลยเอาอามัดกับโชล่าชอริเร่แบบมาเป็นตัวสำรองแบบแทบทุกนัดเลยคุณผู้ชมแล้วก็โชล่าชอริเร่เนี่ยเหมือนได้ลงแบบว่าเป็นตัวสำรองแบบสองสามนัดอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยังไม่โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะสำหรับโชล่าชอริเร่นะครับใช่แบบว่าลงมาก็เหมือนแบบช่วงท้ายด้วยแหละนะครับแล้วก็แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่สำหรับโชล่าชอริเร่นะยังต้องดูต่อไปเนาะสำหรับคนนี้นะครับผมยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับสำหรับโชล่าชอริเร่นะครับ ใช่แต่ว่าคนนี้ครับฮันนิบาลเมสรีคนนี้เนี่ย ลงมาน้อยกว่าโชล่าชอริเร่โชล่าชอริเร่แบบเป็นตัวสำรองสองสามนัดใช่ไหมแต่ว่าฮันนิบาลเมสรีเนี่ยลงตัวสำรองแค่นัดเดียวนะสุดท้ายนัดที่เจอวูลแฮมตันแต่ผมรู้สึกว่าดูโดดเด่นมากๆคุณผู้ชมใช่ อาจผมไม่ได้บอกว่าฮันนิบาลดีแล้วโชล่าชอริเร่ไม่ดีนะแต่ผมแค่บอกว่านัดนั้นน่ะที่ได้ลงอ่ะฮันนิบาลเมสรีเหมือนแบบว่าผมเห็นอะไรมากกว่าโชล่าชอริเร่นะครับผมก็คือแบบเหมือนโชล่าชอริเร่อาจจะยังไม่ได้โชว์แต่ฮันนิบาลเมสรีวันนั้นน่ะโชว์แล้วนะครับใช่ก็คือแบบว่ามีจังหวะแบบว่าเลี้ยงหลบมีจังหวะจ่ายบอลแทงทะลุช่องอะไรดูดีอยู่นะครับถึงเวลาจะแค่แบบแป๊บเดียวแต่ว่าผมเห็นอ่ะมีแบบว่าเลี้ยงหลบครั้งนึงอ่ะแทงทะลุช่องครั้งนึงอะไรแบบนี้แล้วก็แบบมีทำชิ่งครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้ดูดีมากๆเลยสำหรับฮันนิบาลเมสรีนะครับผมผมชอบนะฮันนิบาลเมสรีคนนี้นะครับ คนสุดท้าย วิลเลียมฟิชนะครับวิลเลียมฟิชแน่นอนครับลงมาแล้วแทบไม่ได้โดนบอลเลยผมยังไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าไปดูดาวรุ่งอะไรมากมายผมก็เลยยังไม่รู้อะไรเลยสำหรับวิลเลียมฟิชนะครับผมขอข้ามเลยแล้วกันเนาะแต่ก็เป็นกองหลังนะครับนั่นแหละก็ถือว่าดีด้วยนะครับผมสำหรับวิลเลียมฟิชดีอยู่เลย <laughs> ยังไม่บอกบอกว่ายังไม่รู้แต่ว่าตอนหลังมาบอกว่าดีอยู่เอออะไรของผมไม่รู้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ ดูโดยภาพรวมเนี่ยนะครับเก้าคนเนี่ยคือแบบว่าเอาจริงดูดีมากๆเลยนะเออคุณผู้ชมครับและแบบว่าสร้างเกือบได้ทีมนึงอ่ะคุณผู้ชมเก้าคนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับว่าแบบทีมเราแบบว่ามีดาวรุ่งดีๆเนาะแล้วก็แบบซื้อนักเตะดีๆเข้ามานะครับซื้อซานโชเข้ามาเอ้ยแต่ยังก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ก็อาจจะได้เออหลังยูโรอะไรแบบเนี้ยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่สำหรับเรื่องของซานโชนะสองสามวันแล้วนะครับใช่หลังจากเยอะ Official Bid ไปเงียบเลยนะครับ <laughs> เนาะก็แบบเราซื้อนักเตะดีๆเข้ามามาแบบบวกกับนักเตะดาวรุ่งสโมสรแล้วก็เขาขึ้นมาแบบเนี้ยผมมันแบบเป็นอะไรที่แบบเหมือนยุคป่าเฟอร์กี้อ่ะคุณผู้ชม ใช่เป็นสิ่งที่โอเล่มีนะครับใช่แบบ ดี เอ็น เอ ความเป็นเมนยูอ่ะคุณผู้ชมในนักเตะดาวรุ่งเรามีอยู่แล้วนะครับผมก็นี่แหละครับถือว่าดีผมค่อนข้างมีความสุขเรื่องของในเรื่องของนักเตะดาวรุ่งที่แบบมีเมนยูมีนักเตะดาวรุ่งดีเยอะนะครับผมก็ขอให้นักเตะดาวรุ่งพวกนี้แบบว่าโตมาแล้วก็เป็นกำลังหลักให้เมนยูได้เหมือนพวก Class of เก้าสิบสองแล้วกันนะครับผมโอเคครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับผมก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เนาะก็จะเป็นทีมชาติไทยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ